สิไปแล้วเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็เฮ้ย สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี พี่ปานาอาที่ฮักแพง สู้ขู่สู้คนสู้หมองสู้บอล สบายดียามสวยๆพี่น้อง พบพ่อกับ เฮาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เนาะ <laughs> คลิปนี้ครับเฮาสิ พาพี่พาน้องมา ไอ้ถามน้องนิทาก่อนพี่น้องเนาะ ถามเพิ่นว่าอัน แฟนเพิ่น เฮ็ดงานอยู่ จังหวัดเออจังหวัดนะฮู้แล้วเนาะจังหวัดจันทบุรีพี่น้อง แต่ว่าสิอยู่อำเภอหยังเนาะมี เอฟ ซี เพิ่นก็ถามเข้ามาว่า ไอ้ถามเพิ่นนี่เด้อพ่อน้องมิ้นว่าซั่นเจ้าว่าอัน เพิ่นเฮ็ดงานในสวนของแม่ของอันพ่อข่อยบ่จักว่าซั่น คลิปนี้เฮามาถามนำกันพี่น้องเอ้ย เนาะโอ้ยคือมืดแท้พี่น้อง สิมาสัมภาษณ์เพิ่นว่าเพิ่นฮู้อยู่บ่หรือว่าบ่ฮู้กันแน่ เนาะแล้วก็สิมาแนะนำเพิ่น เอฟ ซี ก็แนะนำเพิ่นว่าให้อัน เอาคนน้อยนอนง่ายเนาะ แบบบ่ให้นอน บ่ให้นอนอันไอให้นอนตะแคงเอ้ยว่าผิด บ่ให้นอนง่ายเพิ่นว่านอนง่ายแล้วแบบคนน้อยอยากอันภาวะหั่นนะ เนาะไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ฝนตกหรือเปื้อนเนาะพี่ อายตะโนสบายดีปะลุง
สบายดีป่ะลุง อืม
หาคนน้อยอาบน้ำพอดี
ขน่อยอาบน้ำ
อาบน้ำแล้วว่าคนใหญ่ก็ได้คือนอนหมีบอยู่
ยัง นอนมีเดี๋ยวก็เลยมีเอา
<laughs> คนน้อยอาบน้ำพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำเนาะ สบายดีปะลุงแล้วก็ได้สบาย อีพ่อตู้แม่ตู้เนาะ
สบายดีพี่น้อง
อืมสบายดี
มึงลงมา
นี่นายน้อยๆนี่อาบน้ำบ่
น้ำเนาะอาบน้ำ
อาบน้
น้ำอาบพี่น้องอันนี้ น้ำอาบเพิ่นอาบจักเทื่อแล้วมื้อนี้
อาบไปนึง ได้ขัดช่องเถื่อสัก
อืม
นะนะ
ก็อาบเทื่อนึงเพิ่นว่า แม่น้องมิทาอาบน้ำให้คนน้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> คลอยปอก
นี่นี่
อืมตุ้มให้
ำบ่ให้อีกได้
<laughs> บ่ให้เนาะเก่งขนาด เก่งขนาดเก่งขนาด
น้ำให้กับบ่ให้ช่างเขาหน่อยเนาะ
<laughs>
มึงลูกบ่
เก่งขนาดเลย
มันตามันกล้อง
ให้บอกให้นอนหลายมามา
เออ
โอ้ยพี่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 
โอ้ยุ้มเสือไม่ใหญ่ไว้ โบ้ย
ไม่ใหญ่ซาหัวให้กะยุ้มเสือข้อเสือไม่ใหญ่
อืม
จ้องข้อเสือไม่ใหญ่ไว้
แม่แม่
อืม
แม่ แม่
เพิ่นนอนตะแคงหรือนอนหงาย
นอนแต่แข้งเขาไม่ได้นอนงานจะเชื่อ
โอ้ นี่ใครเยอะซะ
นี่แต่นอนแต่แข้งดอก
อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำก็มาเนาะว่าให้ เอาคนน้อยนอนตะแคงเด้อเพิ่นว่านอนหงายแล้วย่านอันภาวะย่านอันนะบ้านเฮาเอิ้นขยกเนาะแม่นบ่
แม่นั่นแล้ว
อ่ะย่านภาวะย่านอันนี้แหละ เพิ่นว่าก็ขอบคุณหลายๆทุกคำแนะนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อันนี้เพิ่นก็ มีลูกหลายเทื่ออยู่ดอกอัน เมียเคยปลอมก็ได้มีลูกสองคนเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็ให้คำแนะนำมาก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องแต่ว่าร้านก็คนแรกเพิ่นได้นี่ เนาะ
โดย
อันรู้จักอยู่บ่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่อำเภอหยัง
บ่ฮู้
ไม่เคยทำอัน
<laughs> บ่ฮู้พี่น้องเอ๋ยเนาะ
ฮู้แต่จังหวัด
เออฮู้แต่จังหวัดเนาะว่าจังหวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวสิถาลองถามเพิ่นเบิ่ง
จันทบุรีบ่
แม่น
เดี๋ยวให้น้องอิทาเพิ่นถามพี่น้องเอ๋ยเนาะว่า
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองถามเพิ่นเบิ่ง
ให้ถามสามีเพิ่น จะคนจะเพิ่นเฮ็ดงานในสวนน่ะ
ประมาณหกเจ็ดคนนี่บ่
เอ่อ เอฟ ซี ว่าถามเบิ่งแหน่ดูว่าซั่นย่านเจ้าว่าเฮ็ดงานอยู่สวนพ่อสวนแม่เขาบ่จักว่าซั่น <laughs> เจ้าเฮ็ดงานให้พ่อให้แม่เขาบ่จักว่าซั่นเพราะว่าพ่อแม่เขาก็มีสวนเพิ่นว่าคนที่แม่นคนจันทน์นั่นแหละเพิ่นก็ได้เนาะ จักอำเภอใดเฮาเพิ่นก็บ่ฮู้พี่น้องเดี๋ยวให้น้องนิทาเพิ่นถามให้
เดี๋ยวสิลองถามเพิ่นเบิ่ง
อืมเนาะ
โดย
มีหกเจ็ดคนมีแต่ผู้ชายบ่
แม่ยิงแน่เพิ่น
อืม หกเจ็ดคนจะเพิ่นเฮ็ดงานนำกันพี่น้องเอ้ย จันทบุรีได้มื้อเท่าใดบัดนี้
หึ
เฮ็ดงานน่ะได้มื้อเท่าใด
ตามแต่ เฮ็ดได้หั้นนะ
เออเฮ็ดแบบเมาบ่
อืมเฮ็ดมา
อื
ก็ได้หลายบอก
ม
อืม
อืมอืมงานสวนพี่น้องเอ้ยบ่แน่นอนเนาะ
อืม
บ่แน่นอนแบบบ่ได้ตายโตคืองานโรงงานเด้
อืม
เนาะบางเทื่องานหลายก็ได้หลายนั่นนี่เนาะ
แม่น
น้อยก็ได้น้อย
อะไร
อืม
มีผลไม้ก็ได้หลาย
อืม
ผลไม้ออก
สวน มังคุดก็มีบ่ในสวนเขาน่ะที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดน่ะ
มี มี
มังคุดลองกอง
มี
เงาะ
มี
ครบเครื่องนะเนาะประเภทของไม้นี่
มีเบิด
มักเกี้ยงมักทุหลอกทุเรียน
แม่น ส่วนหลายก็ทุเรียนนั่นแหละหลาย
<laughs> มี อืม
อืม
ส่วนหลายก็จะเป็นทุเรียนน้องนิทาว่า
อืม
ว่าเถอะหมอเพิ่นพดดงดง
หมดแล้ว
อ้อน
กินหมดจังหมอแล้วมื้อนี้
สอง
หมดสองหมอเลยพี่น้องตอน
สามหมอนี่
หมอที่สามหมอ
ตามหมอนี่
สามหมอนี่
บ่ทันได้ตื้มทางไม้บ่คือจากจางๆเลี้ยวเบิ่งตื้มแล้ว
เออมันยังใส่ออกสีมัน
เอาไม้บ่ทันออกสี
ประมาณ
เปลี่ยน
อีกหมอหนึ่งแหละ
หมอหนึ่ง
อืม อีกหม้อหนึ่งแล้วจากสีออกเพิ่นว่าตอนนี้ ยังพันออกน้ำต้มอันนี้เนาะใส่สมุนไพรลงคือเก่าพี่น้องนี่ในหม้อนี่ก็
นาใบนาใบเป้า
มีใบนาดใบเป้าแล้วก็แก้นแดงเนาะ
ใบเป้าแก้มแดง
ใบมะใบอันมะเฟือง
ใบมะเขือ
เออใบมะเฟืองน้ำอีก น้ำอาบพี่น้องอันนี้ น้ำกินก็สิมีอันหากไม้เพิ่นนั่นแหละหากไม้โบราณเนาะมี หากอิหยังหากหยังแดงแดงบ่พี่
แม่น
อย่านั่งแดงแล้วก็
หากอิหยัง
อัน
ก็หลายๆแนวเนาะ
น้ำเต้าแล้วก็
อืมพวกน้ำเต้า
อย่างตกอัน ลูกสาว บุญไห้
ก็หุ่นให้ก็มีน้ำสาวยังใส่อยู่บ่หรือบ่ได้ใส่เลย
เอาน้ำมนต์บอกไม่ใช่เพิ่นกินบ่ได้
กินแล้วแพ้บ่
อ่า
มื้อน่ะน้องนิทาแพ้พี่น้องเอ้ยแพ้สิแม่นแพ้หักไม้นี่แหละเนาะ
แค่ทางไม่เลยบ่ได้ใส่เลย
กิน แบบบ่ถือหักไม้ กินแล้ว เป็นยักหากบ่ลอย
เป็นวิน
ห้าคุณแล้ว ห้าห้าสาม
เป็นวิ่งเลย
เออ
เทื่อ
แบบหะอย่าหากหั้นนะแบบว่าหากอยู่เบิดมื้อหั้นนะ
ปาติโต
อืมเปลี่ยนหากใหม่เลยเออ
มันกำ ปัดไข่
อันกินได้ใครมาแน่
อ่า สิแม่นบ่ถือหางไม้แล้ว สิแม่น
ไม่อันนั้นมันผัดหวานๆนะเฮาผัดบ่มักหวาน้ปานใด
โอ อือๆๆน้องนิทาเพิ่นบ่ค่อยมักรสหวานพี่น้องเอ้ย หางไม้เพิ่นรสหวานบาดนี่เอ้า ก็เลยแพ้เนาะ
แม่น
ก็เลยอัน เกิดอาการแพ้พี่น้องเป็นแล้วก็ไอ้เวียนหัวหากบ่ลอย
เวียนหัวเมื่อยวิ่ง
โอ้ ปาดโต
ตาดีแบบบ่เห็นเลยนะ
ตาลิงตาลายเลย
เออ
อืม
แบบเพื่อนนี่หมุน
อืม มือมือมือซื้นน่ะเนาะ
แม่น
มือซื้นน่ะเนาะหลังจากอัน อยู่กรรมคือแรกแล้ววะเนาะ
แม่น
มือเช้ามาแล้วก็อัน เป็นอาการอัน หากเป็นอาการเวียนหัววินหัวพี่น้องเอ้ย
แต่ก็มันก็ยังบ่ทันละ ลงโตปานใดหั้น
อืมมันยังใหม่
อืม
อีกอย่างก็เฮาแบบบ่ถือกับหากไม้แน่เนาะก็เลย พาให้เป็นพี่น้องเอ้ย เอาไว้อาปากกองๆคนหน่อยเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆก่อน พ่อเพิ่นเบิ่งอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ลูกสาวไผวะ เอ้ยหาวอีก
เนี่ยยังเชื่อให้
อายน้องเชื่ออ้ายพูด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  โอ้ยตะจอยหน่อยเอ้ย
รับต่อ
มือนะจะแม่นสวยเนาะ
อืม
มือสวยมือน้อย โอ้ยลิ้นเหรอ
อืม อืม
พ่อเพิ่นก็โทรมาอยู่บ่ โทรมาอยู่ว่าซั่น
ช่วงนี้บ่มีเน็ตช่วงนี้
เออ
ไม่ช่วงนี้ใช่
ไปไสบ่ได้
อืม
ย้าน
ยากพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านเฮาก็ได้
เนี่ย
ยังก็ยากไปใช้มาใช้บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยปิดหมู่บ้านแล้ว อันนี้ก็ไปมาหากันก็ ระวังไว้ระวังแล้วอันแหล้วเนาะแต่ว่า
ย่านผู้ใดก็ได้นะ
อืม ย่านย่านไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม ถ้าก็
เอฟซี ก็ว่าอันมันบ่ติดง่ายไปได้ดอกแต่ว่าเฮาก็ป้องกันไว้พี่น้องเอ้ยกันดีกว่าแก้เนาะ
แม่น
มันแย่แก้บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
โกแก่
มีแต่เพิ่นเอาไปตากแดดไว้ได้เนี่ย <laughs> เนาะ
นอนเลย
แม่นแล้วแหละ
ถ้าต้องป้องกันไว้
ผ่าอย่างมันจะดึงเขาเนี่ย
เราต้อง กันในตัวเจ้าของ
แม่นป้องกันตัวเอง ป้องกันตัวเองไว้ดีที่สุด
ยังไง ยังไง
อ้าว
กะสิย่างไผ่พี่น้องเอาถ่านเข้าไปเนาะน้ำหมองซึ่งน้องนิทานั่งนะกะ
คั่วแต่อีหนูแดงนี่ คั่วแต่อีหนูแดงน้อยนี่
สะทานเข้าไปย่างว่าซั่นซะ
เอ้ย หนูผูกได้นี่
แดงจำค้อมอยู่ ใหญ่มากเลยทำสีขาว
เออ
ซ้ำหัวนี่
ช่างสีขาว
อืมคน สีแดงๆแต่น้อย
หัวน่ะหัวมันน่ะช่างซองกับบ้านเฮา
น้องชงให้แล้วนี่
อืมคนน้อยเลย
นี่น้องชงบ่
<laughs> นึ่งส่งมาอีกวะ
นุ่งเนาะ ค้างมาเห็นยังเด้
มาอันอันน่ะบ่
มักสิบูมันล่นแล้วเหรอ
ล้นแล้วอืม
อ่าใช้มือรุ่นแหละจะขึ้นนะนะใช้มือขึ้นรุ่น
จะคืนนี่หาคืนบ่
ฮอนหาแล้ว
ยัง
สี่คืน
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 อ่า มันก็ได้สี่คืน
หาขึ้น
หาทางคืนได้
แรงนี่แล้ว
ขึ้นแรง
โอ้หามือแรง
อืมก็ยับไปยับไปแหละ
อืม
อันนุ่งชงนุ่งชงที่นุ่งได้อยู่บ่สง
กินข้าวกับอาหารแล้วบ่นิด
กินโต๊ะ
ปิ้งกบ
โอ้กินปิ้งกบได้แล้วพี่น้องเอ้ย
อืม ให้ดอกงามผล
ชวนรักก็กินปิ้งกบมันเออใครยำผลมันบ่อื่นแนวกินปะ
อยู่ไพ่เขาก็ได้สี่
ยำผล
มันเป็นมันเป็นมันเป็น
คืน
ไปย่างแก้วขาวไปย่าง
สี่แล้วบ่ หามือแรงเนาะ
เขาอยู่ตั้งแต่วันที่ที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งว่าลงมาอยู่นะ
แบบ ว่าวันที่หนึ่งแบบ
นับนับนับเอาอยู่ว่ามือลงมา
บ่
บ่
มือลงมาได้
เขาบ่ได้นับ
เออ
ของเฮาบ่ได้กินน้ำร้อนเนาะ
เขาแบบนับนับแบบเขากินน้ำร้อนเลย
อ่านับมือกินน้ำห้อน
เดี๋ยวลงอ้ายน้องชงมันลุก ไม่ใช้กี่คนนะ
อ่าไม่ใหญ่นุ่งส่งให้
เอาแล้วเอาแล้ว
อาบน้ำพระบ่ให้
คนลาย
อำนาจบ่ได้ให้ช่างหัวก็บ่ได้ให้
อ่า บัดนุ่งส่งให้พระจิให้
โอ้ โห
นะ
เออ
นะ
เออ
นะ ถ้าลงส่งให้แล้วบัดนี้
อืม
กบก็อึดอยากพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนไอ้เพิ่นไปเยื่องอยู่ว่าไอ้มอนคืนเนี่ย
ไปอยู่กบในเดียวนึงแต่ตัว
กบน้อย
อืม
น้อย
ๆซ้ำเขียนโม่
อืม
เขาใหญ่กูเขียนโม่
อืม เพิ่นก็กินน้ำโมโน่มื้อนี้ ต้มป่น
อืม ต้มกบเฮาก็ได้
ลุงเพิ่นก็บ่ไป
สับ
โอ้กูได้
คึมฝนพี่น้องมื้อนี้
เรา
ที่โต๊ะอีแล้วบอกมัน
อืมฝนสิมาอีกแล้วมื้อนี้
ใหญ่เทวกบอีกคนสับบุย
ง่ายแห้ง
ยังเมื่อคืนน่ะนอนน้ำแม่ใหญ่บ่คนน้อยหรือว่านอนน้ำแม่
แล้วนะแม่นะ
เออ
นอนนะแม่ ตอนเว้นแล้วเอาออก
กะเว้นละเอาเอา
อืม
เอาออกมาอยู่พี่บ่
อืม
อืม
มันฮ้อน
ยามกลางเว้นแม่ใหญ่ครัว
อืม
ยามกลางคืนน่ะเอาลูกกินน้ำ
<laughs>
อืม
เพิ่นก็ว่าโอ้ยแก้วก็เว้นเปิดออกแล้วเด้อว่าซั่นอัน อันผ่าตังเนี่ยนะ
อยู่
ค้างไว้พี่น้องเนาะ มันสิเปิดแล้วก็มันบ้านเฮาคนถือกันได้พี่น้องเพิ่นบ่ให้เปิดว่าซั่นซะ มันก็มีอากาศถ่ายเทอยู่ดอกพี่น้องบ่แม่นว่าสิอ้อมไว้เบิดเด้ทางนี้ก็มีอยู่นี่ดิมันโล่งในทางหลังเฮาเนี่ย
อืม
มีแต่ทางนี้แล้วนี่มีแต่ขางน้องนิทาอยู่นี่แล้ว มันปิดนะ
อืม
ยามกลางคืนก็นอนก็เย็นอยู่หนาวบางเทื่อ
อืม ตุ้มบ่ห่มเลย <laughs> หรือว่ายังตุ้มบ่ให้ตุ้มบ่
ตู้
นี่ทางนี้โล่งพี่น้องทางนี้นะ
อืม
มีแต่น้ำมองนี่แล้วมองน้องนิทาอยู่นี่แล้วเฮา
อืม
ปกไว้พี่น้องก็เอาดังแหมาใส่ไว้เด้ทั้งเทิงหัวนี่เนาะประเพณีโบราณเฮา
อากาศโล่งอยู่
อืม นี่นี่ก็เพิ่นย่านเล็กน้อยหายใจบ่ออกเพิ่นว่าก็โล่งดีอยู่พี่น้องทางนี้
บ่นี่
เดี๋ยวทางหลัง นะโล่งเบิดทางนี้ ปิดไว้พี่น้องเอ้ย แม่อยู่กรรมอยู่ไผ
เออเพิ่น เพิ่นก็ติดตามเนาะ
เออ เอฟ ซี เพิ่นก็ติดตามแล้วก็แนะนำมาขอบคุณหลายๆพี่น้องเนาะทุกคำแนะนำ
สาธุหลายเอ้ยเนาะ
ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังแห่งใจพี่น้อง ที่ส่งมาให้น้องๆ
เอ้ยเนาะ
อันนี้เมื่อส่งมาให้หลาน
สดช่วยหลาย
ก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ตาม
ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องน้องนิทาวะอยู่ดีมีแห้งพี่น้องสุขุสุคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้อง
อืม
พบกันคลิปหน้าสำบายด
แล้วเพิ่นถามข่าวถามข่าวเพิ่น
ี